ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะนะครับมาขอโชคหรือว่ามาติดตามกับเรื่องราวนะครับ ต้นมะยมนะครับ สี คล้ายๆออกสีทองนะครับ ผมทราบข่าวว่าให้โชคนะครับ ให้โชคมาหลายงวดนะครับ ผมนะครับ กับเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกับเจ้าของบ้านว่า ต้นมะยมต้นนี้นะครับ ออกใบประหลาด ออกมาเป็นใบสีขาวหรือว่าสีชมพูนะครับ หรือว่าเรียกอีกเป็นสีทองก็ได้นะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าเราจะมาสอบถามกับเจ้าของบ้านครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ผม นะครับ ผมเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ กับ เดี๋ยวมาสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับ กับคุณแม่นะครับ เรื่องราวกับต้นมะยมเผือกนะครับ เดี๋ยววันนี้แม่จะให้ โชคนะครับ ในการจุดธูปนะครับ กับต้นมะยมเผือก นะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม แม่เป็นเจ้าของบ้าน
จ้า
เป็นเจ้าของต้นมะยม
ค่ะ
ครับ ผมถามนะครับ ผมต้นมะยมเนี่ยครับ เป็นออกใบ สีเผือกใบประหลาดออกมาตั้งแต่ ตอนใดครับ
เริ่มเอามาปลูกเลยค่ะ
เริ่มเอามาปลูก
เอาปลูกเลย
ตั้งแต่ต้นเล็กๆบ่ครับ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่ต้นเล็กๆเพิ่นออกมาเป็นใบสี
จ้า
เผือกแบบนี้บ่ครับ
แบกออกมากิ่งเดียวเลยค่ะ
ครับ
แปลกออกมากิ่งเดียวเป็นใบแบบนี้แล้วบ่ครับ ผม
ค่ะ
ต้นนี้
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับปลูกมากี่ปีแล้ว
อันตอนสร้างบ้านไม่ไหม้นี่แม่ป้าแก้ว
จำได้ป่ะแม่
ครับ
ก็
โอ้
โดนแล้วค่ะ
แต่หลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
มันหลายปีแล้วค่ะมัน
หลายปี
แต่ว่าก็บ่เคย ไอ้มีคนหูแม่นบ่ครับบ่ครับ
มาว่าเอาบักยมคือเป็นสีด่างๆเนาะ
ครับ
คือแบบใดเนาะสินะ
ครับ ตั้งแต่
เดี๋ยวให้น้องเจ้าของบ้านเนาะ
ใบด่างมาแม่เคยมีโชคมีลาภบ่
นะครับจุดธูปเสียงไทยนะครับ กับในงวดวันที่ 16 กันยายน 64 นะครับ
มีเรื่อยอยู่ค่ะน้อยค่ะ
มีเรื่อยอยู่บ่ครับ
ว่าจะเป็นตัวไหนกันเดี๋ยวก็มาสอบถาม
เทละน้อย
ตามทุนเนาะครับ
ว่า เคยมีโชคกับต้นมะยมนี่
ค่ะทำค่ะ ทุนหน่อย
นะครับจังไดบอนะครับ
แต่ว่าถือแม่ถืออยู่เรื่อยแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เอาเราเป็นคนมีโชคอยู่เนาะ
นะครับ
เดี๋ยว
เกี่ยวกับโชคลาภนี่แม่ได้โชคมาตลอดบ่ครับหรือจังได
กับถือมาเรื่อยอยู่ค่ะเว้น2-3 งวดเนี่ยก็
ถือมาเลยเกี่ยวกับต้นมะยมนี่บ่ครับ
จ้า ค่ะ
บ้านเลขที่ยังครับ ผมบ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่ครับเนี่ย
146ค่ะ
146
บ้านเลขที่บ้าน146
ค่ะ
บ้านเลขที่บ้าน146นะครับ อายุแม่เท่าไหร่ครับ
50เท่าไรเจ้า
หกตามพศเลยค่ะ64 65เนี่ยค่ะ
โอ้ 64
64 65ถึงเลขดังตัวไหนแม่
จ้า
ถึงเลขดังวันนี้เลย
เลขตัวนี้ยังดังเลยนี่
ครับ64 65เนี่ย
ซื้อได้ปะเนาะอย่าเฝ้าอันเด้อ
นะครับ นะครับ ใบนี่ออกมาตั้งแต่เอามาตั้งแต่ปลูกแล้วบ่ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปลูกเลย
ออกมาเลยค่ะ
ออกมากี่ใบกี่กิ่งครับเฉพาะกิ่งนี่กิ่งเดียวบ่
จ้า
แม่นจ้ะกิ่งเนี่ยเพิ่นแตกออกมาเพิ่นก็เป็นสีเผือกเลย
กิ่งเดียวค่ะ
สีเผือก
ครับ
มะยมเผือกเนาะ
แล้วก็เริ่มมาด่างนี่แหละค่ะเนี่ยเริ่ม
แต่สีแซมจังซี่ล่ะค่ะเนี่ยมันสิแซมมา
ครับ
มาด่าง
แบบนี้
นะครับผม
สีเขียวแน่ก้านนี่แน่จังซี่นะ
เขาจะนับจากไหนเนาะนับกิ่งนับกัน
โอ้โหแต่นับกิ่งก็สิบ่ไหวหรอก
ฮะ ไหนครับผม
เอาจังสิให้แม่จุดธูป เสี
นี่บ่
ยงตัวเลขให้เนาะ
จ้ะ
ใบ
เอ้า
ฮะ
ที่นี่พอมาหลังๆเนี่ยจ้ะเพิ่น
ตัวไหน เห็นปะ
เป็นสีชมพูสิ
ครับ
เห็นนี่วะ
แต่ก่อนมันมีแต่สีขาวด้วยนะนางเนาะ
จะมีแต่สีขาวบัดนี้มาเริ่มด่างเนี่ย
สีชมพู
มันมาเริ่มด่างเนี่ย
ป้าแก้วมาเริ่มด่างน้ำ
เป็นสีชมพู
มาเริ่มด่าง
ออก
เป็น
สีมาเนี่ย
สีชมพูน้ำ
แม่คิดว่าสิมี องค์อิหยังเพิ่นมาอยู่นี่บ่เป็นความเชื่อนะครับ คิดว่า
ลูกแกบ่ที่นี่ ฮะ
นะ
ใครก็
ย่าน
คนเชิงลูก
บ่ต้องย่านหรอกเขามาเที่ยวแรก
จ้า
แต่ว่า เที่ยวนี้ให้แม่จุดธูปเสียงท้ายตัวเลขให้เนาะแล้วก็บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็แม่
146ค่ะ
บ้านเลขที่ 146อายุแม่ 64
บ้านเลขที่ 146 อายุ65
จ้า 64 65 นะคะ
64 เต็ม ย่าง 65
65ย่าง 65
65 เต็ม
เต็มมั้ง8 กรกฎาคมนะป้าแก้ว
อ๋อครับ
อาจารย์ นับกิ่งให้ผมนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อาจารย์นับกิ่งนะครับเอาจริงเฉพาะกิ่งสีเผือกนะครับ
โอ้เจ้าไหนสินับไหวล่ะ
เฉพาะกิ่งสีเผือก
โอ้เฉพาะกิ่งใหญ่เนาะเอาเฉพาะกิ่งแบบนี้เนาะ
ครับ แม่นครับเอาเจ้าของ
อ่ะ
ลองนับให้นะครับ นับเชียงไทยให้กับ FC
นี่นะครับ
เอาไม่
ทั้งบ้านได้ เนี่ยครับนับไปสิครับนับไปสิครับ
6
1 2 3ไปสิครับเนี่ยนับไปสิครับ
โอ้ 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9โอ้40 กว่า
1 2 3 4 5 6 7
หลายพี่น้อง
มันสิเป็น
8
อ่ะ
น้ำอีหยัง
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
นับ
กิ่งหนึ่งกับประมาณหา
ครับในช่วงที่เขาไทย
ประมาณ 26 กิ่ง
ก้าน
ครับผม
ทำภาพนะครับ
แต่ละกิ่งประมาณ เลขทูบนะครับผมนะครับตัวแรก0ตัวที่2 3นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3กันครับออกมาเป็นตัวไหนกันนะครับเลขทูบในการจุดเสี่ยงทายนะครับอยู่ที่ต้นมะยมเผือกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับตัวที่3ว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับผม รออีกสักครู่นะครับผม031นะครับ031นะครับผมในการจุดธูป นะครับขอโชคอยู่ที่ต้นมะยมเผือกนะครับได้031 ฮะ
425
เลขออกอะไรนะ
425
425ออกจริงไหม เอาบอกใหม่ดิ
425
ฮะ
425
425โอ้425นะครับ เด็กอยู่ที่ต้นมะยมเผือกบอก425ออกจริง
ต้น
ออกจริงใช่ไหมครับ ถ้าออกจริงหนูจะได้ขนมนะ
เป็นต้นมะยมเผือก
ใช่ไหม เอาบอกใหม่ดิ
ต้นมะยมเผือก
จำได้ไหมที่บอกเมื่อกี้ตัวไหน
เป็นสีขาวนะครับตัว
ได้
ตัวไหนครับ
ที่ได้คือ
425
โอ้425เอาขอให้ออกจริง
031
ๆน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
1
ชื่อซูชิ
น้องชูชิโอ้บอก425
เดี๋ยวเราไปแจ้งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับตัวเลข031เราก็สิให้เบิ่ง
เดี๋ยวน้องจะดังแล้วทีเนี้ยน้องชูชิจะดังแล้ว
เลข ที่นะครับของ
น้องชูชิจะดังแล้ว425ใช่ไหมลูก
ตัวเลขของอายุคุณแม่เจ้าของบ้านนะครับ
นะครับผมเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขนะครับอยู่ที่ต้นมะยมเผือกนะครับเลขทูบได้031นะครับจับคู่ได้นะครับจับคู่แยกได้03 01 31นะครับแล้วก็เลขที่บ้านนะครับ146นะครับแล้วก็อายุ คุณแม่กับคุณพ่อนะครับ64กับ65นะครับ265ก็คือ ก้านมะยมนะครับผมนับได้นะครับก้านมะยม26ก้านนะครับแต่ละก้านแต่ละกิ่งนะครับมีอยู่5 ถึง 6ก้านนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม ตัวเลขนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับผมก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับได้นำไปลงทุนนะครับผมในงวดวันที่16 กันยายน 2564 นะครับผม ครับตัวเลขทุกตัวนะครับก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับรับชมแล้วก็พิเคราะห์ดีๆนะครับผมตัวเลขนะครับ อยู่กับต้นมะยมเผือกนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนนะครับ
นะครับผมก็ตัวเลขนะครับได้
เอาไปแคปไปก่อนแคปไปเลยนะครับ
เป็นดังนี้นะครับผมตัวเลขของนะครับต้นมะยมเผือกนะครับ
ก่อนแคปไปเลยนะครับนะครับ
ครับจุดธูปได้
ต้นมะยมนะครับ เลขทูปที่เขาจุดได้ในมื้อนี้นะครับผมขออธิบายหน่อยนึงนะครับ
031นะครับ แล้วก็บ้านเลขที่
สำหรับเลขทูปที่เขาจุดได้นะครับนี่นะครับนี่เลขทูปนะครับ031นะครับเขาได้มา031เขามาแจงจับคู่ให้นะครับก็ได้03
146 นะครับ 146
03 01 31แค่นั้นนะครับ
นะครับสอบถามคุณแม่ว่านะครับ เป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับผมต้นนี้นะครับ
ที่ท่านช่องกับลองเข้าไปเสี่ยงโชคบ้างนะครับเพื่อ
อาจจะเป็นความประหลาดหรือว่า
มีโชคมีลาภนะครับ
ผิดธรรมชาตินะครับกับต้นมะยม
ส่วนบ้านเลขที่ของ
ก็ไม่รู้ได้นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เจ้าของต้นมะยม นะครับ
ต้นมะยมเผือกนะครับเดี๋ยวมารอลุ้น
บ้านเลขที่ 146 ครับ 146 นะครับ
วันที่ 16 กันยายน
บ้านเลขที่
2564 นะครับผม
146 แล้วก็อายุของคุณแม่นะครับ
ว่าจะให้โชคนะครับกับ FC ทุกท่านหรือไม่นะครับรอติดตามนะครับ
นะครับอายุของพ่อ65
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง